ทักครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวุ้นเส้นนะคะ มาจากศรชบ้านหัวอ่าวค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาเข้าค่ายโครงการอาสาสมัครยุวกาชาดนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปถามเพื่อนๆกันค่ะว่าได้ความรู้อะไรกับค่ายนี้บ้างค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อมิวค่ะ มาจากศรชบ้านหัวอ่าวค่ะ
วันนี้ได้ความรู้กับเรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องการส่งเสริมอนามัยค่ะ ก็คือการที่แบบว่ากินอาหารให้ครบห้าหมู่และมีประโยชน์ค่ะ แล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายของตัวเอง แล้วก็จุดซ่อนเร้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของตัวเองและของคนอื่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อสปอยค่ะ มาจากศรชบ้านหัวอ่าวค่ะ
2 วันที่ผ่านมานี้ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลค่ะ
อ๋อ มันมีอะไรบ้างเหรอคะ
เกี่ยวกับการดามแขนค่ะ แล้วก็ดามขา แล้วก็การ CPR ค่ะ
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อชีวนนท์ครับ มาจากศรชบ้านหัวอ่าวครับ
ที่มาเข้าค่าย2 วันได้ความรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
น่าจะเป็นเรื่อง บริจาคเลือดนะครับ ว่าการบริจาคเลือดเนี่ย มีเกิดขึ้นทุกๆ3 เดือน แล้วก็สามารถบริจาคได้ที่เขาจัดได้เลยครับ
และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของศรชบ้านหัวอ่าวนะคะ พวกเรานะคะขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะศรชบ้านหัวอ่าวขอขอบคุณค่ะ